อ่า นั่นไปเกี่ยวอะไรวะการการเกี่ยว <laughs> การเกี่ยวหญ้านะครับการเกี่ยวหญ้านะนะต่อเต่าบอกไปเกี่ยวหญ้าเนี่ยมันก็ต้องไปดู เออ นะ อืม มันไปเกี่ยวอะไรด้วยนะครับเรื่องนี้นะครับ แอดยังงงๆอยู่นะ ดูว่ามันมันจะไปโยงไปได้ยังไง <laughs> สามปีแล้วนะสามปีแล้วที่พูดเนี่ยนะครับเออ นะไม่มีใครก็ตื่นเต้นเลยนะครับเรื่องนี้นะครับ เออ มันไปเกี่ยวอะไรกับหมาต่อเต่านะครับ มันเกี่ยวตรงไหนนะมันเกี่ยวข้องกันตรงไหนยังไงนะครับ เอฟ ซี นะไอ้ตอนนี้ไม่เข้าใจตรงนี้แหละนะครับ เกี่ยวกับการ อ่าคนอื่นนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นไลฟ์ยกนาใช่ครับผมนะคุณ ดวงใจนะครับ แอดก็ฟังอยู่นี่แหละนะครับฟังอยู่ว่ามันมีความคืบหน้าไปตรงไหนยังไงบ้างไง เออ แล้ว มันคาบเกี่ยวกับช่างใหญ่ตรงไหน <laughs> เออนะเราอยากจะดูตรงนี้นะครับว่ามันเกี่ยวกันตรงไหนวะเนี่ย อ่า ฟังแล้วเลอะเทอะเหรอนั่นน่ะสิแอดก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะมันยังไงเนี่ย คือที่เราต้องการเนี่ยเอาพูดง่ายๆเนี่ย ใคร เรารู้อยู่แล้วว่า Timeline ของช่างใหญ่เป็นยังไงตรงไหนเราพอเรารู้อยู่แล้วนะครับแต่เราไม่รู้ว่า Timeline ของของคนภายในบ้านเนี่ยมันคืออะไรยังไงนะเราต้องการรู้ แล้วไปเกี่ยวข้องอะไร เออ นะเราต้องการความคืบหน้าตรงนั้นนะครับ อืม มันมันสรุปได้ไม่ยาก เอฟ ซี นะเรื่องนี้นะบอกตรงนะนะ เออ เพราะเราไม่อยากรู้หรอกว่าใครเป็นคนกระทำหรือยังไงเนี่ยเราต้องการรู้ว่าใครเป็นคนดำเนินการเรื่องนี้ต่างหาก เราอยากจะรู้ว่าเรื่องราวเนี่ยใครเป็นผู้ดำเนินการเรื่องนี้ ใครเป็นคนสั่งให้พูดแบบนู้นแบบนี้อย่างเงี้ยนะ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดเลยละนะครับ ถูกต้องครับ เขาก็พูดอย่างนั้นมาตลอดแหละนะเพราะว่าเขาจะแฉ ถ้าได้หมายปุ๊บเนี่ยเขาแฉแน่นอน <laughs> นะ เอ่อแต่ณมาถึงเวลานี้ได้หมายมาสองสามวันไปแล้วล่ะนะครับพี่ได้หมายได้ซองขาวมาสองสามวันแล้วเนี่ยถามว่า มันมีความคืบหน้าใดๆไหมไม่มียัง ความคืบหน้าไม่มีเลยแล้วก็ก็พูดเดิมๆนั่นแหละ ที่ผ่านมาก็พูดเดิมๆอยู่ ตั้งแต่สองสามปีที่ผ่านมาพูดยังไงก็อย่างนั้นก็พูดแบบนั้นเดิมๆถามว่าเราจะรู้ความคืบหน้าขึ้นกว่านี้ไหมไม่อ่ะ เออ เออได้แล้วไม่ แฉอะไรจะไม่ได้แล้วไม่เห็นแฉอะไรก็นั่นสิเรารออยู่เนี่ยนะรออยู่ว่าเออเขาจะแฉอะไร แล้วเขาจะเอาคลิปมาเปิดมันเป็นยังไงคลิปนั้นน่ะเราก็อยากจะดูเออ วกไปวนมาใช่ไหม ก็นี่ไง ขยับไปได้หรือเปล่าถามว่าขยับจากที่เก่าไปได้แค่ไหนมันไม่ขยับเลยอ่ะ เออ ตอนนี้ก็พูดวกไปวนมาให้ เอฟ ซี งง เอฟ ซี ก็นั่ง หรืออาจจะเปิดทิ้งไว้แล้วก็หลับเลยก็ได้ หลับก่อนก็ได้เพราะว่าตื่นขึ้นมา ไม่มีความ ขยับเขยื้อนจากเรื่องเก่า ไปมากกว่านี้เลยบอกตรงไม่มีนะ เอฟ ซี ยัง ยังไม่เห็นความคืบหน้าใดๆทั้งสิ้น อืม แอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาเข้าไปฟังเนี่ยเขาได้สาระอะไรเนี่ยนะ เข้าไปฟังแล้วมันได้ ได้ความคืบหน้าตรงไหน อืม ใช่ครับเหมือนพายเรือในอ่างนั่นแหละเหมือนพายเรือในบ่อในอะไรก็ว่ากันไป แต่ตอนนี้มันยังไม่มีความคืบหน้าเราต้องการ ให้มันขยับไปสักหน่อยก็ยังดีนะ แต่ก็ไม่ขยับเอาไปไหนนะ เอฟ ซี นะ เออ ไม่ขยับ มันเลอะเทอะเหรอ นั่นน่ะสิ ก็พูดวกไปวนมาเอาเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆเรื่องมีการทะเลาะเบาะแว้งกันภายในนะครับซึ่งถามว่ามันเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวอ่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องหลักนะครับยังไม่เกี่ยวกับเรื่องหลักเลยที่ฟังมาเนี่ย ถ้ามันมีนะครับ ไปพูดเรื่องอื่นให้มันมีข้องเกี่ยวกับเรื่องหลักให้ได้อะ ใครเราต้องการรู้ว่าใครนะครับไปประชุมกันนะประชุมเรื่องอะไรนะครับนะเราต้องการรู้ตรงนี้มากกว่านะ สวัสดีลลิตานะครับ วกไปวนหา มา คือเขาวกไปวนมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับช่างใหญ่นะเห็นป่ะเอาจริงๆเนี่ยวกไปวนมา อันนี้มาคุยเลย มันก็วนมาเรื่องแพะอีกแล้ว เออเห็นไหมวนมาเรื่องแพะอีกแล้ว อ้าวแล้วมันไปเกี่ยวกับเรื่องหลักไหมเนี่ย เออ เห็นไหมถามว่าเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนะ <laughs> เรื่องแพะเนี่ย คุณก็รู้นี่ เวลาเขาไปขายคุณทำไม คุณปล่อยให้เขาขายไป ตามหลักเนี่ยเขาขายคุณก็น่าจะรู้เขาก็บอกล่วงหน้ามาแล้วนะครับเขาบอกมานานแล้วว่าเขาจะขายแล้วนะ เขาจะขายแล้วนะ เออทำไมไม่ไปดูตอนแรกๆนะนะ เออเขาไปดูสิเขาจะขายนะนะหรือไปเอาแพะมา เออ แล้วปล่อยให้ขายไปตั้งนานนมแล้วแล้วก็ออกไปหานะครับอืม ใช่ไหมหากินกับเรื่องอื่นไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะไอ้ตานะหากินเรื่องอื่นไม่ได้ก็ เอาแต่เรื่องตรงนี้แต่ว่ามันไม่เข้าประเด็นไงเราต้องการให้มันเข้าประเด็นมากกว่านี้ เนี่ยพูดไปวกไปวนมาก็เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วนะครับ เออ เรื่องส่วนตัวนะครับมัน มันก็งงเหมือนกันนะครับงงเหมือนกันว่าแล้วสรุปแล้วมันคืออะไรล่ะ ถ้าเรื่องแพะนี่มันไม่ใช่แล้วนะครับ เออ นะ เออ เออ มันไม่เกี่ยวแต่คราวนี้เราต้องการรู้ว่า เราต้องการรู้ว่าที่ไปอ้างคนนั้นทำคนนี้ทำเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงตรงไหนเอารายละเอียดมาหักล้างกันดูซิเอามาให้ฟังหน่อย เออเรื่องตรงนี้นะครับไม่เกี่ยวกับเด็กไม่เกี่ยวกับใครเราไม่ได้ไปลบหลู่ไม่ต้องไปว่าอะไรทั้งนั้น เออ เราต้องคุยตรงนี้ เราอยากจะรู้เราอยากจะเห็นว่าเออสรุปแล้วมันคืออะไร เออใครเป็นคนใส่ร้ายใครนะครับเราอยากจะเห็นนะครับ ตอนนี้นะมันบานไปเลยนะ เอฟ ซี แอดบอกได้เลยงานเนี้ยบานไปทั่วแล้วตอนนี้นะ เออ คุณทองหล่อนะครับ เออ นี่แหละนะครับเราถึงอยากจะเห็นไงว่าเออสรุปแล้ว สรุปแล้วเนี่ยมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ <coughs> อืม อ่ะ <coughs> รู้หรือเปล่าล่ะใครพาไปอ่ะพาเด็กไปอ่ะ รู้หรือเปล่า อ่ะ มา เออ ก็นี่แหละเราอยากจะดูนะครับเออได้ข่าวว่าสบาย ไม่สบายใช่ไหม ก็เหลือเป็นหวัดอยู่นะครับต้องรอเหลือแต่เป็นหวัดอยู่ ก็หวัดก็ยังเป็นอยู่นะ อืม แต่ไข้ไม่มีแล้วนะครับ อืม มึงอะไรมึงวะเนี่ย อ่า เหมือนพายเรือในอ่างนะครับนะ ได้ยินเสียง แมว ใช่ครับผม ได้ยินเสียงแมวอยู่แล้วนะครับเออ ทำไมมันจะไม่รู้ว่ามัน ขาย ไปนานแล้ว พอ มันฟ้องมันก็เลยแก้ก็ ใช่ไหมประเด็นก็ ก็ใช่นะสินะครับ มันไม่เกี่ยวกันนะครับเรื่องแพะนี่ก็ไม่เกี่ยวกันนะ เอฟ ซี นะครับมันเป็นเรื่องส่วนตัวแหละนะตอนนี้นะ คุณเข้าขายไปนานแล้วคุณก็ทำไมไม่ไปตอนแรกนะตอนนี้มันไม่มีประโยชน์แล้วใช่ไหม <coughs> มันไม่มีประโยชน์แล้วไง ก็เอามาพูดก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ อืม ก็คุณไม่ดูแลเองอ่ะช่วยไม่ได้ อืม อืม <coughs> เน้นต่อกันและ ดูเวอร์ วังเลย มันยังไม่ไม่กระจ่างอ่ะ เอฟ ซี นะบอกตรงนะว่าเรื่องนี้มันไม่กระจ่างมันยังไม่ชัดเจน อืมมันยังไม่ชัดเจนแล้วก็ มันไม่คาบเกี่ยวกับเรื่องหลักเลย อืม นะ เอาง่ายๆ เอฟ ซี นะ สรุปแล้วเนี่ยอาจจะไม่รู้จริงก็ได้นะ <laughs> มันบอกมันรู้ทุกเรื่องแต่แอดว่ามันไม่รู้จริงหรอกนะครับ อืม ถ้าถ้ารู้จริงเนี่ยแอดว่าเนี่ย มันจบแล้ว คนเราเนี่ยสังเกตไม่ยากการที่ถือถือไพ่เหนือกว่าเนี่ยนะครับ เขาจะทำแบบจิตใจเนี่ยมันเกินร้อย ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ จะเปิดเมื่อไหร่ยังไงก็เปิดได้แต่เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย อืม แล้วพูดวกไปวนมานะเอาเรื่องนู้นมาใส่เอาเรื่องนี้มาใส่นะครับ มันถามว่ามันคาบเกี่ยวกับเรื่องหลักไหมยังไม่คาบเกี่ยว นะ อ้างไปเรื่องส่วนตัวนู่นนะครับ อืม คือเรื่องพวกนี้นะ เอฟ ซี แอดไม่รู้ว่าฝ่ายไหนที่เป็นคนกระทำเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ เขาเนี่ยนะครับหรือผู้เสียหลักเนี่ยเขารู้จริงหรือเปล่าหรือจกนาเนี่ยรู้จริงมากน้อยแค่ไหนนะครับ อืม หาคอนเทนต์ไปวันๆเหรอ <laughs> นั่นน่ะสิที่ฟังมาเนี่ยไม่ใช่แค่วันสองวันนะ เอฟ ซี นะ ฟังมาเป็นปี แล้วทุกวันนี่เอาฟังทุกวันแล้วฟังเป็นปี อืม เขาบอกว่าเด็ก เขาบอกว่าเด็กหายไปหายอยู่บ้านอาน้าต่อเต่า นะไปหาย รู้ได้ยังไงจกนารู้ได้ไงว่าเด็กไปหายอยู่ที่บ้านน้าต่อเต่า